นี่ถอดมาแล้ว นี่คือจอเดิมของ W212 ดูดิฮะท่านผู้ชม เล็กนิดเดียวเอง นี่ ดูดิครับ เล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับและนี่โอ้โห หรูหราจริง เป็นจอ Android Pano นะ12 นิ้วตัวนี้สเปค Ram 8 ROM 128 โอ้โหว่ะเดี๋ยวมาต่อกัน โอเคครับ W212 นะครับนี่คือระบบเดิมของโรงงานนะครับแล้วก็หน้าจอเดิมนะครับตัวนี้เป็นระบบ NTG 4.5 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับกดทัชสกรีนไม่ได้เลยนะครับเล่นอะไรไม่ได้นะครับได้ก็คือFM AM นะครับดิสแล้วก็ Memory Card USB แค่นั้นเองนะครับเราจะมาปรับปรุงนะครับนี่เลยครับ โอ้โหเพิ่มความหรูหราของตัวรถนะครับเพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะครับออกรถตั้งแต่ป้ายแดงนะครับขายก็ไม่ได้ราคาแล้วครับนี่ฮะอยากใช้งานยาวๆนะครับนี่ครับเป็นจอ Android นะครับ Pano ขนาด 12 นิ้วนะครับชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับแล้วก็ระบบเดิมของโรงงานเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับนี่ฮะถ้าเทียบแล้วนี่โอ้โหสวยหรูพอดีเลยครับ Ram 8 ROM 128 ครับรองรับซิมแล้วก็ Apple CarPlay ไร้สายครับโอเคครับสำหรับสมาชิกเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะเป็น W204 212 207 GLA GLC แล้วก็ CLA CLS นะครับก็สามารถนะครับมาอัพระบบจอได้นะครับเพราะว่าจอเดิมของท่านนะครับไม่สามารถกดทัชสกรีนได้และไม่สามารถเล่นอะไรได้เลยนะครับนี่เลยครับเป็นจอ Android นะครับที่ร้านเรามีจำหน่ายนะครับขนาด 10 นิ้วกับ 12 นิ้วนะครับสเปค Ram 8 ROM 128 สเปค Ram 8 ROM 256 ซึ่งรองรับซิม 4G แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายและที่สำคัญคือนี่ครับเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟเลยนะครับและที่สำคัญจอตัวนี้นะครับรองรับกล้องถอยหลังและรองรับกล้อง360องศากล้องรอบคันนั่นเองนะครับและถ้าเวลาเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นแบบลักษณะนี้เลยครับ เพิ่มความหรูหรานะครับของตัวรถมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับ 0634986168 นะครับ Specialist Caraudio นะครับตั้งอยู่บนถนนรามอินทราระหว่าง 28 กับ 30 นะครับและโทรมานะครับ